สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีพระดีๆมาให้ชมกันครับ นี่ฮะติดชมกันได้ครับ พระปิดตามหาลาภีครับ พระปิดตามหาลาภี พระอาจารย์คลังแสงสำนักสงฆ์เขากุดครับ สำนักสงฆ์เขากุด นี่พระปิดตามหาลาภีครับ พิมพ์จัมโบ้ครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ สภาพสวยๆครับวันนี้พระมาให้ชมกันครับนี่ฮะดูกันชัดๆนะครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ พระปิดตามหาลาภีพิมพ์จัมโบ้ครับนี่ฮะสำนักสงฆ์เขากุดครับโดยพระอาจารย์คลังแสงครับนี่ฮะพระอาจารย์คลังแสงปลุกเสกเดียวครับนี่ครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับ ใครชอบใครสนใจทักทายเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์โทร 0950975757 นะครับ สอบถามกันได้ครับ พระดีพระดีครับพระดีพระดังนะปลุกเสกโดยพระอาจารย์คลังแสงครับสำนักสงฆ์เขากุดนะครับนี่ครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ 097 0950975757 นะครับ ครับขอบคุณมากครับ